ผมใช้สูตรพี่ได้เรียบร้อย96โอ้โห เอาเรื่องมาดูกันว่ารอบนี้พี่แมนจะได้เท่าไหร่ นี่นะครับจะเป็นการ์ดตัวนี้เลยนะครับ นี่ทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยนะครับ จะมีฟิล์มปงนะครับ ตัวนี้จะขายไม่ได้ แล้วก็จะมีอาริซอนนะครับโกลิเวอร์พูลนะครับ ส่วนพี่แมนจะเปิดอันนี้นะครับ 9297 มาดูกันครับผมว่าจะได้ตัวอะไร กดค้างนะครับ สูตรของพี่แมนนะครับ กดค้างแล้วก็ 3 แสง เมื่อกี้ไป 1 แสงแล้วนะครับ มาแสงที่ 2 แล้วก็อีก 1 แสงครับผม แสงที่ 3 มาปึ๊บไป ลอยเอ้าค้างอ๋อ ค้างเฉยเลยทุกคน หมุนว่ะ มีหมุนอังกฤษ RW อาร์เซนอลชาก้าแน่ๆ นั่นไง ซาก้าถือว่าคุ้มอยู่นะครับ ไม่รู้ว่ากี่ M แต่เกิน 10 โอ้ 12M เอาเรื่องครับผมการ์ดดีสุดยอด